สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน <laughs> วันนี้เนาะจะมาพูดมาเล่าพี่น้องจ้ะ อัน วันอังคาร วันอังคารหรือวันพุธเนกที่ วันพุธวันพุธวันพุธตอนเย็นเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเนาะค่ะก็นี่ วันพุธตอนเย็นก็เลยมาตรวจตรวจโควิดพี่น้อง ที่นี่อัน มันก็เป็นสองขีดแดง <laughs> มันก็เป็นสองขีดแดงค่ะพี่น้องจ๋านะคะ อันที่ขีดที่สองมันก็เป็นจางๆเนาะอืม มันก็แม่นแล้ววะมันก็ติดแล้ววะพี่น้อง อาการมันก็คืออัน เป็นไข้ธรรมดานี่พี่น้องนะจ๊ะ มันเป็นหวัด
มันเหมือนเป็นไข้แต่ว่ามันปวด
มันเป็นหวัดตันจมูกแล้วก็จะปวดหัว เมื่อยตัวจักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือกินมันก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเนาะ กินเขามันก็คือจืดจืดจืดนี่ ไม่ค่อยอันนี้ไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่พี่น้องจ้า อืม นี่เพิ่งอาบน้ำซาหัว อันนอนหลายตาตูบเมื่อพี่น้อง เนาะ ก็ เป็น เป็นก็ไม่ได้มียากินอะไรมากมายแต่ใครอยู่แถวนี้นะอยู่นี่นะมันเขาไม่ได้ให้ยาคือแบบเมืองไทยเนาะเขาก็ไม่ได้ให้ไปกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ให้อยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านตัวเองแล้วก็ ยาก็มีแค่ยาพารานั่นแหละค่ะไปซื้อกินเองเนาะหมอเขาไม่คืออยู่ไทยเด้ แล้วยาอยู่นี่นะคะทุกคนเราซื้อไปซื้อเองไม่ได้นะ คือแบบไปซื้อมั่วตัวไม่ได้แล้วต้องมีใบแบบใบจากหมอก่อนเนาะเราถึงจะไปซื้อได้ต้องมีใบสั่งยาจากคุณหมอแล้วเราก็ไปซื้อกับร้านขายยาค่ะ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเราที่ว่าเป็นไข้เป็นหวัดเราไปหาหมอเราเขาจะให้ยาพาราแก้อักเสบอะไรแก้ปวดมาให้นะคะเนาะอันนี้ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรเลย มีอย่างเดียวคือยาพารา อยู่ร้านขายยาไปซื้อมากินเองนะคะตอนนี้หนิงก็กินแต่ยาพาราค่ะทุกคนแล้วก็กินน้ำขิงอะไรเนาะ กินยาพาราทุกสามชั่วโมงหรือตอนมันปวดหัว นะ เพราะตอนกลางคืนมันก็จะอัน คอแห้งนิดหน่อยนะคะอากาศมันหนาวแล้วค่ะนี่เวลาไอมันก็เจ็บคอแสบคอต้องตื่นมากินน้ำอุ่นนะคะ อืม ตอนนี้หนิงก็เป็นกี่วันวันอังคาร วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์ สามสี่วันแล้วค่ะเมื่อวานนี่ตอนเย็นไปตรวจอันอยู่ก็อัน ตรวจกับคุณหมอ เขายังไม่แจ้งผลมาเลยนะคะ แย่ปากแล้วก็ไม่แย่จมูก <laughs> อืม ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนก็มาอัดคลิปนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง <laughs> มีการเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ว่าครั้งหนึ่งติดว่าสั่นนะคะเนาะก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะติดดอกพี่น้อง คือวันเสาร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะเขาประกาศอะไรยกเลิก ให้ใส่แมสให้เลิกอันรักษาระยะห่างเนาะค่ะเนาะเขาประกาศใช่ไหมแล้วคนนี้หนิงก็ไปบ้านเพื่อน วันเสาร์พอดี ขากลับน่ะ นั่นก็คือรถเมล์มาเนาะพวกวัยรุ่นน่ะมันก็เต็มรถเลยพี่น้องนิงคิดว่านิงไปติดมาจากนั่นแหละ ติดบนรถเมล์แหละ เพราะว่าเพื่อนที่ ไปไปบ้านเพื่อนด้วยกันน่ะเขาก็ไม่มีใครติดมีหนิงติดคนเดียวนิงว่าหนิงติดมาจากอันรถเมล์นั่นแหละนะตอนกลับบ้านนั่นแหละพี่น้องคนเยอะมากเลย อืม นี่แหละ แต่ว่าอันยูนี่น่ะเขาก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกันดอกเด้อค่ะเด้อคือไม่เหมือนเมืองไทยอะเนาะเขาไม่ค่อยกลัวกันหรอกติดก็คือแบบหาย มันหายอยู่กินยาพารามันก็หายเขาว่างี้เนาะ <laughs> ยิ่งแต่เพื่อนสนิทเนี่ยติดกันละในระนาดติดกันคนละรอบสองรอบสามรอบเล็กน้อยก็ติดแล้วก็หายเนาะค่ะเนาะ แค่มันเมื่อยมันเหนื่อยแล้วมันก็ตันจมูกเนาะค่ะเนาะ ก็จะปวดหัวนิดหน่อย พอเรากินยามันก็หายปวดนะคะ หายใจลำบากช่วงตอนกลางคืน พยายามนอนตะแคงเอาเพราะว่าถ้าเกิดนอนหงายมันจะมันตันจมูก แล้วก่อนน้ำมูกไหลก็ต้องเอาไอ้กระดาษทิชชู่อุดรูจมูกเอาไว้พี่น้องเช็ดหลายจนแบบอันออกร่อนจมูกหมดเลยจ้ะ อืม ออกร่อนจมูก ถ้าเป็นอยู่ไทยเนาะมันก็จะหายาง่ายอยู่ดอกผ้าฝ้าทลายโจรเบิ่งอะไรพวกสมุนไพรตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเทียมมาต้มกินนะเนาะ อืม หาซื้อยาง่ายกว่าอยู่ที่นี่นะคะทุกคนอยู่นี่นะไม่มีอะไรดอกพาราอย่างเดียว จะเป็นจะตายกับพารา แถมพาราน่ะไม่ได้ฟรีนะคะต้องซื้อกินเองอีกต่างหากค่ะ ทุกคน ทำไมไปตายไปเป็นตายอีหลีน่ะไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลก็ดอกค่ะอยู่ที่นี่ อืม นี่เขาก็ให้อยู่บ้าน แล้วสเน็กก็สเน็กตรวจเมื่อวานนี่ตอนเย็นอ่ะ ก็เป็นขีดเดียวนะไม่ได้เป็นสองขีด แต่ว่าอาการตอนเช้ามีไอมีอะไร จะติดก็ไม่ติดเนี่ยค่ะ <laughs> ตรวจไม่ติดแต่ว่าอาการทำไมมันมันคล้ายๆกันก็ไม่รู้เนาะ ก็ให้หยุดเรียน อยู่บ้านแล้วกินน้ำอุ่น กินยาพาราคือกันค่ะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะทุกคน ว่าเป็นยังไงเนาะอาการ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบ มันไม่ได้ร้ายแรงเหมือนแต่ก่อนนี้น่ะ แต่ก่อนนี่แบบได้ยินข่าวคนเป็นโควิดโอ้ยกลัวกลัวกลัว ระแวงเนี่ยแต่ก่อนนี่น่ะ แบบเป็นแล้วตายกันหลายเนาะมันกินปอดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ก่อนที่ว่า อันยังไม่มีวัคซีนที่ฉีดกันน่ะ แต่พอเดี๋ยวนี้เออฉีดวัคซีนแล้ว มันก็อาการมันไม่ค่อยหนักหรือเปล่าเนาะ มันก็ได้ฉีดสองเข็มไปแล้วพี่น้องเข็มที่สามเขาก็หายไปฉีดอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปเลย ได้โมเดอร์นาก็โมเดอร์นาก็อัน ไฟเซอร์สองเข็มนะคะ หรือว่ามันเป็นเพราะเราฉีดวัคซีนเราด้วยเนาะอาการมันก็เลยไม่ร้ายแรงเท่าไหร่มันก็เหมือนไข้หวัดนี่นิ่งบางพูดมันก็ตันจมูกมันก็หูอื้อเลยพี่น้องหูอื้อคือแบบไม่ค่อยได้ยินเนี่ย <laughs> คือหูหนวกอ่ะมันหูอื้อถ้าสั่งขี้มูกมันก็จะโล่งหูเนาะ สั่งร้ายก็ไม่ได้ค่ะเพราะมัน แสบจมูกมันเจ็บอืม หนักก็คือช่วงตอนค่ำแหละตอนเย็นพออากาศมันหนาวตอนค่ำเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็จะทำให้จมูกมันไหล ต้องเอากระดาษเช็ดเอาค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมนะคะเด้อก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะเนาะ อืม ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ก็ทักมาถามเป็นอะไรว่าซั่นเห็นเป็นสองขีดคิดว่าแต่หนิงทองพี่น้องนะ <laughs> จะมาทองยังไงไอ้ที่ตรวจโควิดเขียนชื่ออยู่เว้ยต้องไปอ้ายเป็นไรทองนี่พะนะทองยังไงติดโควิดพะนะ <laughs> เพื่อนในเฟซเพื่อนในอะไรกันอันนี้ส่งกำลังใจมาให้ทางบ้านนะคะนะหายหายไวๆพวกญาติพวกพี่น้องอะไรแบบนี้เนาะอืม เขาก็ติดเยอะกันอยู่ค่ะติดเราก็หายกันเนาะอืม ก็รอดูว่ากี่วันมันจะหายตอนนี้นี่ก็สามสี่วันแล้วพี่น้องหวังว่าอาทิตย์หน้าก็คงจะ <coughs> ดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ อืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้ฟังใหม่นะคะบ๊ายบาย